ตำรวจและทหารกำแพงเพชรนะคะจับขบวนการขนยาเสพติดได้ยาบ้ามูลค่า 140 ล้านบาทนะคะโดยสารภาพว่าได้ค่าจ้างขนประมาณ 200,000 บาทค่ะ พลตรีนพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการทหารราบที่ 4 พร้อมด้วยนายธานีธัญโพธนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มยาบ้าจำนวน 720,000 เม็ดมูลค่าประมาณ 140 ล้านบาทค่ะโดยสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารได้ร่วมกันตั้งจุดตรวจที่ถนนพหลโยธินหน้าสถานีตำรวจภูธรตำบลทรงธรรมได้มีรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้ารุ่นแจ๊สสีดำหมายเลขทะเบียนชช้างสฤษี480 กรุงเทพมหานครขับผ่านมาค่ะจึงส่งสัญญาณให้จอดแต่ว่ารถยนต์คันดังกล่าวได้เร่งเครื่องแล้วก็หลบหนีไปเจ้าหน้าที่จึงเข้าสกัดและจับกลุ่มพบนางกิ่งการเท้าอินนางสาวพัศนลักษณ์ศรีไววางและนางสาวพัฒนีสมจิตซึ่งทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่จากการตรวจค้นก็พบถุงพลาสติกสีดำจำนวน 6 ถุงวางอยู่ที่เบาะหลังนะคะเมื่อตรวจสอบก็พบยาบ้าทั้งหมด 351 ห่อรวมจำนวนทั้งสิ้น 720,000 เม็ดค่ะมูลค่าประมาณ 140 ล้านบาทสอบสวนนางกิ่งการกับเพื่อนก็รับสารภาพนะคะว่ารับยาบ้ามาจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่โดยมีคนว่าจ้างให้นำไปส่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยจะได้ค่าจ้างขนจำนวน 200,000 บาทค่ะ